น้ำขึ้นน้ำลง สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวศุภัชญา สุทธโทธน ม.3.2 เลขที่ 2 ค่ะ เสนอคุณครูพีรพัฒน์ ขุนซาง น้ำขึ้นน้ำลงคือปรากฏการณ์ที่ระดับน้ำทะเลสูงขึ้นและลดลงเป็นช่วงๆในแต่ละวัน โดยเกิดแรงดึงดูดระหว่างมวลของดวงจันทร์และโลก น้ำขึ้นจะเกิดบนผิวโลกบริเวณที่มีตำแหน่งใกล้ดวงจันทร์และตรงข้ามกับตำแหน่งของดวงจันทร์ ส่วนน้ำลงเกิดในพื้นที่บนโลกที่มีพื้นที่ตั้งฉากกับตำแหน่งของดวงจันทร์ โดยปกติน้ำทะเลขึ้นวันละสองครั้งและลงวันละสองครั้ง โดยมีช่วงเวลาระหว่างการขึ้นการลงประมาณ 6 ชั่วโมง 12 นาที เพราะดวงจันทร์เคลื่อนไปอยู่ทางตะวันออกของจุดเดิมเกือบ 13 องศา น้ำขึ้นน้ำลงเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เกิดจากแรงดึงดูดของดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ที่กระทำต่อโลก แต่ผลที่เกิดจากดวงจันทร์นั้นมากกว่าดวงอาทิตย์ ถึงแม้ว่าดวงอาทิตย์อยู่ห่างจากโลกถึง 93 ล้านไมล์ ประมาณ 390 เมื่อเทียบกับระหว่างโลกกับดวงจันทร์ เมื่อมีการเรียงตัวอยู่ในระนาบเดียวกันของดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ และโลก หรือดวงอาทิตย์ โลก และดวงจันทร์ในช่วงที่ดวงจันทร์เต็มดวง หรือก็คือวันขึ้น 15 ค่ำและแรม 15 ค่ำ แรงดึงดูดของดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ที่กระทำต่อโลกจะเสริมกันสูงสุด